จะเริ่มปรุงแต่งอาหาร วันนี้พ่อทำอะไรครับ
เหมือนเดิมละ ไข่มาม่า
ครับผม เป็นมื้อแรกที่ท่านออกรบ
วันหลังก็บอกกันใหม่
คลิปนี้
ไม่ไหว เดี๋ยวปลาปุ้ยปุ้ย
เป็นคลิปคืนที่ 19 อุปกรณ์ที่ท่านเตรียมมานะฮะ
มีทุกอย่าง
อันนี้ก็ซอยเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะเห็นนะฮะก็จะมี
ได้เครื่องปรุง
คะน้าครับมีพริกประมาณนี้ครับผม ไข่เป็ด ครับผม ในถุงนี้
ไม่รู้จะมีอะไร
ไม่รู้จะมีอะไรช่างๆเตรียมมา บอดพิฆาตคือคนนี้สุดๆ
โหด โหดแล้วดี
โคตรเลวดี ท่านมีตลกด้วยนะครับ เนี่ยทำให้ผมหลงไหลในตัวทีมของท่านและตัวท่าน
โหดคนดีที่หลัง
ครับผมมา
เอาใส่หน่อย
มีดครัวเนี่ย
ลูกโดด
พ่อมันมีสนิมนะพ่อล้างน้ำหน่อยไปแล้วนะ
ไม่ใช่
นะสนิมสนิมสนิมพ่อล้างน้ำเดี๋ยวมานะ
เอาอันนี้
ล้างน้ำก่อนโอ้เกินไป ท่านผู้ชมเขาจะโอ้โห
ดูก่อนนะแล้วกัน
เดี๋ยวพ่อ
เสร็จ
อันนั้น
ผลมาเท่าไหร่นี่
ฮะฝนเมื่อเช้าเนี่ยนะครับไม่ได้เช็ดอันนะ
เอาใหม่
มันเป็นสนิมเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยเรียบร้อย
เป็น <laughs> ค่อยคืนไว้ เมื่อกี้เป็นสนิมท่านผู้ชมจะตกกระจายครับผม กินสนิมก็ไปอันตรายนะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถือกล้องอยู่
เดี๋ยว สวงโผกเกินไป
<laughs> โหดโพด
โหดก่อนแล้วดี
ไฟก็ลุกครับผม
โหดแล้วดีไม่เป็นไร
มา
คิดดูก่อน
ครับผม
เกียร์อยู่ไหนเนาะวันนี้
เกียร์
เกียร์จ้าเกียร์นู่น
เกียร์บอก
เอ๊ะ
อ้าวอะไร
อ้าวปลาลาบ
ไม่ใช่เกลือ
ใส่ปลาลาบเหรอ
ไม่ใช่เกลือพ่อไม่ใช่เกลือ
โอ้ยมันอยู่ไหนล่ะ
เกลือเกลือเกลือ เกลือพ่อนะ
โอเค
นั่นแหละเกลือนั่นแหละของแท้ครับเกลือ นั่นปึ๊บ เกลือใส่ไป
ใส่เล็กหน่อยพอ
แต่เยาสนิมที่ติดมีดใส่
มันติดมือทีละสนิม
โหดไป
สนิมมือเนี่ยมันเยอะแยะ
ครับผม ในกระทะ นอกจากน้ำ ก็จะมี เครื่องปรุงแต่ง เดือดกันเลยทีเดียว
ผมกดบุกบุก
<laughs> น่ารักจริงๆเลยพระเอเนี่ย
มันละลายแล้วหอม
คอยทำอาหารให้ลูก ทาน สุดๆ
จะได้มาโอเคละ ได้นิดก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ได้ก็ดีไม่ได้ก็ดี
บาทาของท่าน ไม่ได้ถอดเพราะยังไม่ได้ล้าง <laughs> หลังจากที่ไปวางให้ออกมาเอาพ่อเดี๋ยวผมไปล้างให้ดีกว่านะมีดมันมีสนิมอ่ะ
ว่า แน่อีกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บ
เอาไปเลย
อ้าว <laughs> ท่านตัวเอครับผม
มาแล้ว
ระหว่างรอท่านคุณเดชครับผม
มาแล้ว
ไปเก็บฟืนข้างๆแคมป์
ฟ้าดินเฟิ่ม นี่แหละพ่อคนแบบนี้แหละพ่อคน
ครับพ่อครับ เวลาตอนนี้
ที่ลากันจริง พ่อคนก็เป็นพ่อคน
16:42 นาที
เน่าแล้ว ต้มเน่าแล้ว
รอ
เย็นเย็น
ลูกกลับมา
แล้วก็ 4:42
ครับผม คนที่ผมตามหา และโทรบอก <laughs> มาถึงแล้ว
รู้ไปได้สิ
นั่นคือท่านขุนเดชได้กลับมาที่แคมป์ เวลา
ลูกว่า
16:55 นาที
มันไปน่ะตามตรงนั้นน่ะคือ
ท่านคงเหนื่อยกันพอสมควร เช็คจากถุงพาย น่าจะประมาณสัก100หลังผ่านไปแล้ว
ทางนี้นะ
โอ้
100ได้ไหมฮะคุณเดช
ฮะ
น่าจะได้นะดูจากนะเพราะทางคุณเดชมีอาวุธอยู่200
ไม่รู้ ไม่เอาแม็กมา
ฮะ
แม็กก็ไม่รู้อยู่ไหน
เนี่ยดูจากถุงพายที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย
หายละ200 แล้ว
นะ
แล้วกางเกงขายาวก็ลืม
<laughs>
สบู่ยาสีฟันมันก็ไม่ได้เอามาในห้องน้ำ
เอาเลยเดี๋ยวเราจะไป ตีกุญแจเอาห้องน้ำเขาหรือเปล่ามีกุญแจ <laughs> เราคงไม่ทำอย่างนั้น เพราะเรามา
ร้อน
ทำมาหากินหาอยู่หากิน เลี้ยงตัว ไปวันๆ คือชีวิตจริงไม่ใช่ละคร หรือหนัง เป็นเรื่องราวสามคน คนหาหนู
อ่างน้ำให้เหรอ
เป็นอาชีพ เลี้ยงตัว
น้ำเต็มก็หรอก
ไปวัน
นี่
วัน ตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมาย ไม่มีใคร
ทางสามใบ
รู้ จะเป็นอย่างไร ตื่นแต่เช้า ไปยังจุดหมาย ไม่มีใครรู้จะได้น้องหนูต้องตามดู ต้องตามดู ยังมี เรื่องราวของพวกท่าน
เหมือนแองไม่
ท่านผู้ชม
แอง อาบ
ต้องรอฟัง วางแห้วมาท่านคุณเดช กระหายน้ำ ขอจิบน้ำหน่อย ส่วนท่านพ่อเอ๊ะ มาม่าเท่านั้น
ดึงเมื่อขาดแล้ว
ต้มมาม่าสร้างตัวของพวกเราท่านคุณเดชเช็ค ดูซิว่า
อร่อยไหม
ดิบหรือสุกหรือมีข้าวตังมากน้อยขนาดไหนปิดฝา ผ่านไหม
แล้วก็
<laughs> ผ่านไหมครับ ผ่านไหม
ไม่ผ่านไม่มีต้องผ่าน
ผ่านไหมครับท่านคุณเดชผ่านไหม เงียบ ท่านคงเหนื่อยครับท่านหูไม่ค่อยดีครับผม
หูหนวก
ส่วนกระทะ เหลือแต่ มาม่า อะไร อะไรครับพ่อ
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
อนุมานทรงเที่ยง
หนุมานทรงเครื่อง
ภาษากลาง
มาม่าเตรียมตัวใส่กระทะ
อนุมานทรงเครื่อง
ความอบอุ่นและความสุข อยู่ บริเวณนี้
น้องอยากแก่ได้พากับแก่มากๆว่าต้องมาได้
กก บักตาด
ที่จะต้มอีก เห็นล่าหรอก
พอเอ๊ะ เติมผงชูรสไปเรียบร้อย
หาเขาก็พอแล้ว ต่อยาแล้วไม่ค่อยคือกัน เงียนเลย
เหยาะไปด้วยน้ำปลา ตา
อนุมานทรงเที่ยงกาเนาะ
กาหน่อไม้
ทุบห้อยหมอเขา
ช่วงหาอยู่หากิน
ทุบว่าเตา
ใส่ผงชูรสไป เพื่อความอร่อย นั่น
โอ้ย บักขี่ที่
เปลวไฟที่ลุกโชน
ขี่ที่
ท่านคุณเดชเตรียมผ้าสีฟ้า ปูโต๊ะป่าของเรา ช่วงหาอยู่หากิน ตามภาษา แบบวิถี ชาวบ้าน แบบฉบับคนหาหนู
ปึ๊บมาแล้วครับ
มาแล้วครับผม ครับน่านเทลงไป
เทลงไป
เมนูสร้างตัว
ทรพีกับเสาลงไป
ทรพีก็สาวลงไป
น้ำใส่เต็มเลย ไม่รู้จะว่าอะไรเป็นอะไรไม่รู้ เห็นแต่น้ำ
นั่น
น้ำมันออกหมดเลย
ปึ๊บ
น้ำแห้งหมด
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วงหาอยู่หากิน คลิปคืนที่ 19 ฤดูกาลคนหาหนู เดือนมกราปี 2567 วันนี้จะมี มาม่า สร้างตัวของเรา
มาม่าไข่
เอาก่อนครับ
ปาดตัว แซ่บแซ่บแซ่บเลย
เมนูสร้างตัวครับผมมาม่าไข่เป็ด
รสชาติ ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องกิน
ปลาร้าบองครับผม
ลอง เพื่อนเรียกอนุมานทรงเคียง
เอามาปลากระป๋อง
เอา ได้ก็ดี บอกเลยบอกเลยแกะเลยแกะเลย
เอาเลย
แกะเลยไม่ต้องจับไม่ต้องล็อกนี่แหละ
แต่ไม่ได้ยำนะ
ถึงเวลานั่นแหละ
โอเคให้พี่พงเดี๋ยวหน้าแพ้กันแล้วด้วย
ครับผม ท่านจะง้อไม่มาครับผมเป็นฝีมือพ่อเอ๊ะ ปั๊บ ขอไปครับ <laughs> ลืมเชิญทานข้าว เอาละ เชิญตอนนี้ก็ได้ครับผม บรรยากาศ ตามท้องทุ่งท้องนา กับรสชาติอาหาร ที่ปรุงแต่ง กันแบบนี้
น่า นี่ ไหนน่า รับรองนัวเลย
ก็จะมีปลากระป๋องครับผม เมนูสร้างตัวอีกเช่นกัน
ปลากระป๋องสองแม่ครัว
ว่าจะลุก อดบอกไม่ได้ว่า อร่อย
ก็ตลอดสองแม่ครัวขาย เดี๋ยว
ปลาบอง
ก็เราสด
มีสะเดาฮะ เก็บตรงนี้เลยฮะยอด อยู่บนนี้ครับใกล้ๆเลย สะเดาฮะ
แม่มาก
ดูซิว่าสะเดาผมจะทานกับอะไร
กินแต่ใส่ไม่ได้
ปลาร้าบอง ดิบๆ
อืม
ตามไปด้วยข้าว ก่อนตำข้าวฮะ รสชาติปลาร้าบอง กับ สะเดาสุดยอด
มีทุกคนด้วยนะ
พริกอย่าง
ชีวิตจริง
นิด พริก
ไม่ใช่ละคร หรือหนัง
ใช่
ชีวิตจริงไม่ใช่ละคร
พริกอะไรใส่ไป
หรือหนัง เป็นเรื่องราวสามคนคนหาหนู
แล้วบอกท่านผู้ชม
เป็นอาชีพ
ผมเนี่ยกินไม่แบบไม่ยำมานานแล้ว
เลี้ยงตัว ไปวันๆ
เมื่อเช้าหลายวันแล้ว
ตื่นแต่เช้า
ยิ่งวันนั้นน่ะ
ไปยังจุดหมาย
ไอ้ แกงสายบัว
ไม่มีใคร
สามมื้อนั่นน่ะ
รู้จะเป็นอย่างไร
มื้อสุดท้ายเหลือแต่น้ำ เอาปลากระป๋องใส่แล้วอุ่นอร่อย
ตื่นแต่เช้า
แล้วก็รสชาติยังเหมือนเดิม
ไปยังจุดหม
นะ
โอ้โห
าย
ของชอบนะ
ไม่มีใคร รู้จะได้น้องหนู
ของชอบอร่อยอร่อยสุด
ต้องตามดู ต้องตามดู